เอาละฮะ ตอนนี้ก็อยู่ในเกม pirateth นะฮะ เป็นเซิร์ฟเวอร์ไทย วันนี้เราจะมาหา นี่ฮะ ประดับสัตว์ขี่ แฟชั่นสัตว์ขี่ อันนี้นะฮะ เซตวิญญาณ เอ๊ะ ทำไมภาพไม่ขึ้น นอน เซตวิญญาณเซตนี้เลยฮะ มันจะบวก C Def 7.5% นะฮะ M Attack 6.5% แล้วก็ M Attack Talent บวก 0.285 นะฮะ เราจะหามา ทั้งหมดเลยฮะ 6 ชิ้น หาได้จากกิจกรรมนี้ฮะ บูชา ประดับสัตว์ขี่ฮะ เลื่อนลงมา นี่กล่องนี้เลย เซตวิญญาณ เนี่ย เซตวิญญาณ เราจะแลกไป 5 อันเลยนะ เรามีอยู่อันหนึ่งละ 2 อ๋อ เป็นไงล่ะ เซตวิญญาณ 3 4 5 6 อยู่ตรงไหนล่ะ นี่ มาเรียงกัน 6 ชิ้น นะ อันนี้ เรามีอันที่1ละ แล้วก็เปิด เอาอันที่2ไป 2 แล้วก็อันที่3 อันที่4 มีอย่างละอันนะ ใช้ซ้ำไม่ได้ ถ้าซ้ำแล้วมันจะกดใช้ไม่ได้ ก็คือเสียไปเลยอันนั้น อ่ะ นี่ พอเราได้มา ตอนนี้ยังไม่มีนะ เดี๋ยวเราจะกด ใส่ กดใช้ไป ป้า นี่ แล้วมันก็จะมาอยู่ในนี้เลย ต้องกดใช้ด้วยนะ ถ้าไม่กดใช้มันจะไม่ขึ้น นี่ ขึ้นมา1อันละ กดใช้ไป6อันเลย นี่ 6 อันเลยนะฮะ ก็บวกตามนี้นะ ดูหนวดขาวแล้วกัน นี่ ลืมโชว์หนวดขาวตอนแรกอะตอนแรกมันจะมี X 2 ตัว ตอนนี้มี 3 ตัวแล้ว ส่วน ใครที่มันมีซ้ำนะฮะ นี่กล่องนี้ เนี่ยเซตพวกนี้ผมมีแล้วนะ สมมติถ้ามีซ้ำมันก็ จะกดใช้ไม่ได้ นี่เซตปะการังนะ ผมมีแล้ว มีครบ 6 อัน รอดูนะ ถ้า ใช้ไปสักอันหนึ่ง เลือกดูอันไหนอ่ะลองอันนี้ดู กดเปิดมาปุ๊บ เซตปะการัง นี่กดใช้ไม่ได้นะ เราทำได้แค่นี่ เอามาย่อย บ้า หามีนี่ทีเดียวไม่ตายจริง มีเกาะ จัดเลย บ้า 61 ล้าน แรงเอาเรื่องอยู่นะ ก็จะประมาณนี้นะฮะสำหรับ ประดับสัตว์ขี่ส่วนไอหินไอ้นั่นมายังไงนะ นี่ กิจกรรมกล่องโควิดนะ สามารถแลกได้ เราไปเปิดกล่องโควิดนะ จะมีโอกาสสุ่มไอ้3อันเนี้ย แล้วก็มาแลก เป็นอันนี้ปุ๊บ แล้วเราก็ไปประดับสัตว์ขี่เอาอันนี้ไปแลกกล่อง แต่ละเซตแต่ละเซตมันก็ จะต้องการ6อันนะ ถึงจะเต็ม ประมาณนี้ฮะ ฝากกดติดตาม ช่องมะลิศักดิ์ไว้ด้วยนะฮะ ขอบคุณครับ